จ้าคลิปนี้พ่อค้าก็สิมานำเสนอ รถไถนาน้อยตัวนี้เอาเป็นแบบใดตัวนี้
ตัวนี้เป็น เครื่องคูโบต้าอาที่
อืม
เก้าแรง
อืม
โค้งสยาม
อืม
เดินนาได้3เกียร์ถอยหลังเกียร์หนึ่ง
อืม
มีรอยอย่างมีผ่านมีขาด
อืมโอ้แถมอีก
ครบ เครื่องดีครับ
เออ
เครื่องยังบ่ทันเคยเปิดซ่อม
อืม อุปกรณ์ครบ
ใส่งานได้เลยครับดุมกระแนน
อืม ไม่มาอยู่ตัว
เครื่องดังดี
อืม
ใส่แดนแก้ไว้สบายเลย เครื่องก็จะรักษาบ่ดี ตรวจตากแดดเลยส้มๆจักหน่อย
อืม
ตัวเสียงดังม่วน
เต้เสนอเท่าใดนี่
25,000
20,000 25,000หรือ500
25,000
25,000ค่ะพี่น้องตัวนี้เด้อค่ะเด้อ งามงามค่ะพี่น้อง ร้านก็อยู่ติดถนนเด้อจ้ะเสียงรถก็รบกวน ร้านอยู่ติดถนน ตัวนี้
ตัวนี้ของถือขึ้นนี่
ตัวนี้ก็ถืกเพิ่นว่า
11แรง
อ๋อ11แรง
14,000
อ๋อ 14,000
มีผ่านมีขาดครบหมดเลย
เด้ครบหมดอีกแล้วโอ
14,000ตัวนี้
้
แต่นี่มันบ่แม่นเครื่องแท้ตัวนี้มันเป็นเครื่องก๊อปมา
อ
แต่ว่าก็ดังม่วน
ืม อืม
แรงบ่ตก
อืม
ใช้งานไหนกันอะไรตัวเดียวกันกับคูโบต้า
อืม อืม
ดังม่วน โค้งก็งาม
อืม สนใจตัวใดก็คอมเมนต์ทักมาเนาะ
งบ ผู้งบหน่อยใช้งาน 3 ปีเนี่ยบ่มีปัญหาดอก
อืม อืมจากมาลอง
สูบน้ำ เครื่องยังบ่ทันเคยเปิดซ่อมพร้อมตัวนี้
เด้อ
แต่ว่าเสียที่มันเป็นเครื่องบ่มียี่ห้อสิ เป็นเครื่องก๊อปมา
เครื่องกรอบมา
แต่ว่าแรงมันหลายอย่าง
อืม
11แรง
แรงหลาย11แรง ป๊าดติตัว รถไถสิ่ง
ผู้ใดงบหน่อยนะ
งบน้อยได้เลยเนาะ ก็โอเคอยู่ ตามสภาพมันล่ะเนาะ เอาตัวที่3เนี่ยบาทเนี่ย
ตัวนี้เป็น เครื่องคูโบต้า ET 95
เออ คูโบต้า
เครื่องกับบ่ทันเคยเปิดซ่อม
อีที่ 95
โค้งสยาม
อืม
เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังเกียร์หนึ่ง
อืม อืม
มีผ่านมีขาดมีล้อเหล็ก
อืม
เครื่องดี ความใส่
พร้อมใส่พร้อมใส่ทุกตัวเลยว่าเถาะ
แม่น
ตัวนี้เสนออยู่เท่าใดพอค่ะเฮา ตัวที่สาม
ตัวนี้ห้อง23,000แต่ว่ารถได้คือเก่าแหละคนเดียวไปเฮ็ดหน้า
23,000 พุ่นน่ะเพิ่นว่าคันสิเอาก็มา ถามกันเบิ่งเข้ามาเบิ่ง คุยกัน
มาคุยกัน
23,000ตัวนี้ว่าติ มื้อนี้ก็
เครื่องบ่ซึมบ่เยี่ยม โค้งกับบ่ซึมบ่เยี่ยม
สามตัวงามๆเรียกเอามักตัวใด
รถมาจากชาวบ้านเด้อบ่มันมาจากร้านสม
เป็นของชาวบ้านโดยตรง
มาจากชาวบ้านโดยตรง
รถบ้าน จ้ะ จังใดก็สนใจก็สอบถามกับพ่อค้าเฮามาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เพิ่นก็เสนอ3ตัวค่ะ เสนออยู่3ตัวงามๆมีดแถมทุกตัวค่ะมีขาดมีดฝานแถมค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมาค่ะเดี๋ยวสิเอาเบอร์ไว้ค่ะ นี่แหละค่ะร้านของเพิ่นธนากร เจริญยนต์ค่ะพี่น้อง เบอร์โทรจดไว้เด้อค่ะพี่น้อง รถไถก็ออกดูๆอยู่ค่ะเมื่อกี้ลูกค้าก็มาคนหนึ่ง มักสนตัวได้ก็ โทรมาถามเพิ่นได้ค่ะ อันนี้เครื่องบ่มีเท่าใดนี่แกลลอนเนี่ยเขาจะเอาไปเฮ็ดอันนั้นได้อยู่เด้นี่รถไถน้อย5,000
5,000 5,000 ขันบ่เอาปีก3,000
โอ้ บ่เอาปีกก็ได้
แม่นถอดได้เอาให้ได้
โอ้แยกขายได้
ส่งได้ ส่งถึงหน้าบ้านเลย
ส่งได้พร้อมตัวนี้
แต่ว่าค่าส่งลูกค้าเสียเอง
ค่าส่งลูกค้าซอยเนาะ ลูกค้าเสียเองค่าขนส่ง
ส่งไปแต่เอิกมัน
ส่
ล้อบ่เกี่ยว
งไปตะเอิก
ล้อมันก็เสียหายหมดแล้วล้อมันใส่บ่ได้ล้อมันแตกหมดแล้วนะ
ล้อแตกมาแล้ว
มันจังสิบ่หนักค่าส่ง
โอ้แม่นอีหลีพุ่นน่ะ
มันสิบ่หนักค่าส่งนะ ส่งไปแต่เอิก
ส่งไปก็บ่ได้ใช้เนาะ คอก กล้วยเพิ่นก็มี
มันเป็นจังไสเนี่ย
<laughs> สาป่าก็มี
ขายมื้อนึงเนี่ย
เอ้าเพิ่นเสนอขายอิหยังอะนี่ โอ้ เอาเสนอให้เท่าใดก่อนเนี่ย
มื้อนึง
10,000โอ้ฟ้าวๆเด้อค่ะพี่น้อง10,000ได้หยังแหน่ได้หมดเลยบ่เนี่ย
มีส่ำนั้นแหละ
โอ้เป็นโครงรถไถน้อยตัวนี้
งั้น
รถไถน้อยนั่งขับตัวนี้ มันคือบ่เฮ็ดต่อไป <laughs> บ่มีเวลา
กูเลย จะคำที่เฮ็ดแล้วนี่
เพิ่นยากลูกน้อยบ่มีเวลาเฮ็ด
มีแต่เอาเครื่องรถแล่นนี่แหละนี่ เอาเครื่องใส่ก็แล่นได้เลยนี่
โอ้เอาเครื่องใส่แล้วได้เลยเกียร์ได้แล้วบ่เกียร์คาดได้แล้วติ
อยากให้เราพูด
บ่ได้แล้วเนาะนี่มันทันได้เป็นหยังอยู่มันนี่แหละ มันทันได้เป็นอีหยังอยู่ โค้งซื่อๆ บ่แน่เด้ถ่ายไปหาเทื่อมีคนอยากได้ <laughs> หาเทื่อมีคนอยากได้ คนมักเล่นเนาะ เออ คนมักเล่นรถไถเนาะ
มื้ออื่นน่ะมีแต่30,000 40,000เลย
เออ
มื้ออื่น
คนมักเล่นรถไถ
ตกแต่งอีกจักหน่อย
เท่าใดก็
10,000
โอ้ หมื่นเดียว
เออ
หมื่นเดียวเนาะ ทวนๆ ร้อนๆ นะคะพี่น้อง โค้งรถไถน้อยนั่งขับ สนใจตัวใดก็ทักมาค่ะพี่น้อง หาบ่เจอก็โทรมาถามค่ะ ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาชมเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ช่องบ้านน้อยก็มาถ่ายทำรถไถน้อยเนาะค่ะ ขายรถไถน้อยนั่งขับเนาะค่ะเนาะ เอ้ย บ่แม่น รถไถน้อยเดินตาม โอ้ย รถไถน้อยเดินตามค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ